สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เรื่องราววันนี้ที่จะหยิบยกมาคุยกันก็จะเป็นเรื่องราวของคำว่าผู้จัดการกับคำว่าผู้นำนะครับ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรามักจะใช้คำว่า manager กับ leader นะฮะสองคำนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง รวมทั้งถ้าเราอยากจะพัฒนาคนที่เป็นผู้จัดการมือดีของเราเนี่ยให้เติบใหญ่ขึ้นไปเป็นผู้นำของเราของหน่วยงานหรือขององค์กรก็แล้วแต่เราจะต้องใส่ความรู้ทักษะอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคุยกันก่อนก็คือเราคงต้องมองเห็นความแตกต่างนะฮะระหว่างคำว่า manager กับคำว่า leader เนี่ยจริงๆแล้ว2คำนี้ในแง่ของหน้าที่ความรับผิดชอบรวมถึงคุณลักษณะเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง ผมเชื่อว่าถึงในวันนี้นะครับแม้ว่าเราจะมีความรู้ก้าวไกลนะฮะมีช่องทางในการหาความรู้ต่างๆมากมายแต่เชื่อไหมฮะก็ยังมีความเข้าใจผิดกันค่อนข้างเยอะระหว่าง2คำนี้นะครับก็คือคำว่าผู้จัดการกับคำว่าผู้นำนี่แหละบางคนเนี่ยเป็นผู้จัดการที่ดีนะแต่ก็มองว่าตัวเองเป็นผู้นำที่ดีก็มีนะแล้วจริงๆแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นตัวบอกว่านี่คือผู้จัดการนี่คือผู้นำเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับก็คือตัว manager หรือว่าผู้จัดการนะครับตัวผู้จัดการหรือคำว่าผู้จัดการเนี่ยมันเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญอันหนึ่งของบุคคลคนหนึ่งนะฮะที่ทำหน้าที่ในแง่ของการบริหารจัดการคือคนที่เป็นผู้จัดการจะต้องมีบทบาทอันหนึ่งคือทำให้มั่นใจได้ว่าทุกคนที่อยู่ในทีมงานเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดเป็นคนที่คอยกำกับดูแล process ก็คือกระบวนการในการทำงานไม่ให้หลุดขั้นตอนที่ถูกต้องเวลามีปัญหาอะไรก็จะเข้าไปแก้ไขเพื่อสุดท้ายแล้วเป้าหมายคือทำให้งานที่อยู่ในขอบข่ายความรับผิดชอบของทีมของเราเนี่ยสำเร็จได้ตามเป้าหมายตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญนะครับของคนที่เป็นผู้จัดการที่ดีแน่นอนครับหนีไม่พ้นหนึ่งเรื่องของการวางแผนการกำหนดสเต็ปการทำงานการรู้ว่าเป้าหมายที่จะทำให้เราที่จะบรรลุมันคืออะไรแล้วก็วางแผนเพื่อวิ่งไปหาเป้าหมายนั้นหลังจากนั้นก็ต้องมีทักษะในการควบคุมติดตามดูแลนะกระบวนการทำงานทั้งหมดโดยจะต้องไปดูแลควบคุมความคืบหน้าของการทำงานของพนักงานหรือของลูกน้องตัวเองเนี่ยแหละครับว่าในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันเข้าตามแผนงานที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะแล้วก็รวมถึงการเข้าไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะฮะเพราะว่าตรงนี้เวลาเราทำงานตามขั้นตอนบางครั้งมันเกิดปัญหาขึ้นมาตอนนั้นเลยเนี่ยดังนั้นผู้จัดการที่ดีก็จะต้องมีทักษะในแง่ของการแก้ไขปัญหาการตัดสินใจบางอย่างหน้างานเพื่อทำให้งานมันสำเร็จมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือบทบาทคร่าวๆนะฮะของคนที่เป็นผู้จัดการ ส่วนในอีกมุมหนึ่งก็คือมุมของผู้นำละผู้นำ ต่างกับผู้จัดการยังไงจริงๆแล้วคำว่าผู้นำเนี่ยเขาจะไม่โฟกัสหรือไม่มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการบริหารจัดการนะครับเขาจะไปในแง่ของการ creative ก็คือคิดริเริ่มนะครับสร้างสรรค์ในมุมของกลยุทธ์ใหม่ๆที่จะนำพาธุรกิจไปสู่อนาคต นึกภาพนะครับผู้จัดการก็คือทำงาน ให้สำเร็จตามแผนณปัจจุบันอาจจะสัก1สัปดาห์ข้างหน้าหรือ1เดือนข้างหน้าแต่ถ้าเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องคิดริเริ่มหาวิธีการที่จะพาธุรกิจเลยนะฮะไปสู่อนาคตอนาคตในที่นี้ก็อาจจะต้องเป็นระยะยาวหน่อยเช่นใน 1-2 ปี 3 ปีข้างหน้าเราจะปรับเปลี่ยนสภาพของธุรกิจยังไงที่จะทำให้เราอยู่รอดดังนั้นคำว่าผู้นำคือต้องคำนึงถึงความยั่งยืนในระยะยาวกว่าคนที่เป็นผู้จัดการนะนี่คือบทบาทสำคัญอันหนึ่งนะครับของคนที่จะต้องเป็นผู้นำที่ดี นอกจากนั้นแล้วเราก็ต้องมีการกำหนด vision นะฮะมีการเรื่องของ drive หรือว่าพยายามที่จะผลักดันนะฮะโดยการสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ตามรวมถึงตัวพนักงานเองก็ต้องเรียกว่ามองย้อนขึ้นมาปุ๊บอยากจะเดินตามผู้นำคนนี้แปลว่าอะไรฮะแปลว่าผู้นำเองจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นในตัวของผู้ตามทั้งหมดที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วนะครับผู้นำในยุคนี้นะครับอ้างอิงจากตัวเว็บไซต์ของ SHRM นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์ทางด้านบริหารทรัพยากรบุคคลใหญ่อันหนึ่งของทางอเมริกาเนี่ยเขาวิจัยเขาบอกว่าในยุคนี้ผู้นำจะต้องมีคุณสมบัติอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ emotional หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า EQ อะครับจะต้องมี EQ ที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากจะต้องรู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราจะไม่ใช่เป็นแบบผู้นำทางการทหารสมัยก่อนที่สั่งเอาสั่งเอานะครับคิดว่าใช้อำนาจเข้าไปสั่งการได้ทุกอย่างแต่ผู้นำสมัยนี้จะทำให้งานสำเร็จได้แน่นอน แรงบันดาลใจสำคัญรวมถึงต้องเข้าใจคนอื่นด้วยว่าขณะนี้คนอื่นรู้สึกอย่างไรมีข้อจำกัดอย่างไรบ้างเพื่อจะอะไรฮะเพื่อจะให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเราและทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยินดีที่จะเปลี่ยนตัวเองนะฮะเพื่อให้ไปสู่อนาคตที่ดีที่ผู้นำวางเอาไว้นั่นเอง ส่วนเรื่องความรู้ทักษะเนี่ยนะครับถ้าเป็นบทบาทของผู้จัดการผู้จัดการจะเน้นไปในแง่ของเทคนิคเยอะหน่อยก็คือต้องเป็นคนที่มีความรู้ในเชิงหน้างานที่เขาต้องดูแลมากนิดนึงเพราะว่าจะได้สามารถบริหารจัดการรวมถึงนำพาพนักงานนะครับไปสู่ตัวบรรลุตามแผนงานที่กำหนดไว้ได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นั่นแปลว่าเขาต้องรู้ภาพเชิงเทคนิคในการทำงานค่อนข้างเยอะแต่ในบทบาทของผู้นำเนี่ยเนื่องจากเขาต้องนำหลายๆทีมในองค์กร ดังนั้นความรู้ในเชิงเทคนิคอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับคนที่มีบทบาทเป็นผู้นำแต่เขาจะต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่า soft skill นั่นก็คือเขาต้องสามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอนาคตนะฮะหรือรวมถึงเรื่องทางด้านจิตใจให้กับพนักงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาทั้งหมดได้นะนี่คือบทบาทที่แตกต่างกันนะครับ พอเราทราบบทบาทที่ต่างกัน แน่นอนความคาดหวังที่เกิดขึ้นในองค์กรที่มีต่อผู้จัดการก็จะแตกต่างกับความคาดหวังที่เกิดขึ้นที่จะมีต่อผู้นำขององค์กรเช่นกันผู้จัดการเนี่ยความคาดหวังที่สมมุติพนักงานคนหนึ่งนะเติบใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายหรือเป็นคนที่ดูแลงานในหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยนะครับความคาดหวังที่องค์กรมอบหมายให้เขาหรือต้องการจากเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จของงานตามแผนตามนโยบายตามเป้าหมายถูกไหมฮะต้องผลักดันให้มันสำเร็จให้ได้แต่ถ้าเป็นผู้นำตัวความคาดหวังที่เราคาดหวังจากตัวผู้นำเนี่ยก็คือคาดหวังว่าอนาคตขององค์กรจะต้องรุ่งเรืองสดใสนะครับคาดหวังเส้นทางที่จะมุ่งไปหาอนาคตคาดหวังภาพอนาคตใหม่ๆหรือว่าความคิดริเริ่มในการหาทางออกเวลาธุรกิจมีปัญหานะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นรวมถึงคาดหวังเรื่องของ inspiration นะฮะก็คือเรื่องของ การสร้างแรงบันดาลใจที่ผู้นำจะต้องกระตุ้นให้ผู้ตามทั้งหมดในองค์กรของเขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสรรค์แล้วก็สร้างทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในองค์กรได้ด้วยนะครับ ดังนั้นพอเราเห็นความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัตินะฮะเรื่องของความคาดหวังแล้วเราคงจะพอมองออกนะครับว่าจากการที่เราต้องการที่จะพัฒนาผู้จัดการมือดีคนหนึ่งให้เขาขึ้นไปเป็นผู้นำขององค์กรของเราเนี่ยเราจะต้องเติมอะไรเข้าไปบ้าง นะส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นผู้จัดการแล้วมีฝีมือดีๆเนี่ยเรื่องของเทคนิคในการบริหารจัดการเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรมากละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนควบคุมดูแลนะฮะการติดตามนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นบทบาทในการบริหารเนี่ยผมว่าถ้าเขาเป็นผู้จัดการมือดีแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานเนี่ยนะฮะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ติดตัวเขาแล้วล่ะครับ ดังนั้นการที่จะขยับจากเป็นผู้จัดการมือดีให้เป็นผู้นำที่องค์กรหรือพนักงานทุกคนให้การยอมรับนั่นแปลว่าเราก็ต้องไปเพิ่มในส่วนที่เป็น soft skill เข้าไปให้กับตัวผู้จัดการมือดีคนนั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการมองไปในอนาคตเพราะในยุคนี้ครับเราจะเห็นหลายองค์กรนะครับเป็นผู้จัดการที่เก่งมากแต่พอเริ่มเปลี่ยนแปลงบทบาทตัวเองขึ้นเป็น leader ขององค์กรละคราวนี้เขาจะมองเรื่องของอนาคตองค์กรไม่ค่อยออก ก็มักจะวนเวียนอยู่กับงานของตัวเองแทนที่จะ balance บทบาทของหน่วยงานต่างๆและเพื่อจะนำพาให้องค์กรไปสู่อนาคต กลับมองอนาคตไม่เห็น ไม่รู้ว่าจะต้องเดินยังไง เพราะอาจจะไม่ได้ถูกพัฒนาในมุมนี้นะครับ ดังนั้นผู้นำในจุดแรกเลยในมุมของผมก็คือ ถ้าเราต้องการจะพัฒนาผู้จัดการมือดีให้เป็นผู้นำมือดีให้ได้เนี่ย ตัวแรกเลยก็คือเรื่องของ strategic thinking อะครับ ความคิดในเชิงกลยุทธ์ ต้องอ่านสถานการณ์ได้ขาด แล้วก็สามารถพยากรณ์อนาคตได้ค่อนข้างแม่นยำ อาจจะผิดพลาดได้แต่ว่าเขาต้องมองอนาคตเห็นนะคือไม่ใช่วนเวียนกับเรื่องราวในปัจจุบันลงไปวนเวียนช่วยลูกน้องแก้ไขปัญหายังอยู่ในสถานะผู้จัดการแบบเดิมแบบนี้ก็คงไม่ใช่ผู้นำที่ดี นอกจากตัวอนาคตที่มองเห็นอย่างคำว่า vision แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องเติมเข้าไปในตัวผู้จัดการมือดีเพื่อให้เป็น leader นั่นก็คือเรื่องของ inspiration หรือหลาย ๆ องค์กรเขาใช้คำว่า inspiring other นะครับ ก็คือการที่เขาต้องมีทักษะในการที่จะสร้างแรงจูงใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น เรื่องนี้อาจจะค่อนข้างยาก แต่มีคนที่ทำได้เยอะนะครับ คนที่สามารถพัฒนาตัวเอง เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมา แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นมุมมองในการสื่อสาร ซึ่งทำให้เกิดพลังบางอย่างเนี่ยส่งต่อลงไปยังตัวผู้ตามเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับ เวลาลูกน้องที่เข้ามาคุยด้วย เข้ามาแล้วเนี่ยบางครั้งผู้นำตัวจริงนะครับ แค่นั่งรับฟัง แล้วก็ซักถามนิดหน่อย แล้วก็ให้กำลังใจไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าลูกน้องหรือพนักงานกลุ่มนี้มีความรู้สึกว่าผู้นำสามารถที่จะเข้าใจเขาได้ดีด้วย ออกจากห้องมาปั๊บเนี่ยมีพลังบางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วเขาก็มุ่งมั่นเต็มที่กับการทำงานหลังจากที่ได้คุยกับผู้นำขององค์กรไป นี่ก็คือเป็นตัวอย่างอันหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ตามนะครับ อีกทักษะหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ Team Building เนื่องจากพอเป็นผู้นำขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีบทบาทในการนำทีมหลายๆทีม ซึ่งเรามักจะเห็นเสมอนะครับว่าในการจัดองค์กรเนี่ยฝ่ายต่างๆที่ถูกจัดตั้งขึ้นมา มักจะเป็นฝ่ายที่ทำงานต่างคนต่างทำตามหน้าที่ของตัวเอง แล้วพอเอาหลายๆฝ่ายมารวมกัน เรามักจะเห็นว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของฝ่ายบางฝ่าย มันมีความขัดแย้งกันอยู่ในตัวเอง มันมี check and balance มีการตรวจสอบซึ่งกันและกันในแต่ละฝ่าย ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ คือธรรมชาติของงานเนี่ยมันก็สร้างความขัดแย้งอยู่แล้ว นั้นตัวผู้นำเองจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประสานเอาสิ่งเหล่านี้ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน เอาตัวอย่างง่ายๆนะฮะ อย่างเช่น เรามีฝ่ายผลิต เราบอกว่าเฮ้ยคุณต้องทำผลผลิตให้ได้เต็มที่ แล้วเราก็บอกมีฝ่าย QC ตั้งขึ้นมาเพื่อไปตรวจสอบคุณภาพของการผลิตขึ้นมา ซึ่งถ้าเรามองกันแบบตื้นๆนะฮะ เราก็จะมองว่า เอ้ยทำไมต้องตั้ง QC ขึ้นมาด้วย นาย มาหาคนมาจับผิดผมหรือยังไงไม่ไว้ใจในสิ่งที่ผมทำหรืออย่างไรในความเป็นจริงคือไม่ใช่เราตั้ง QC ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเพื่อทำให้มั่นใจถูกไหมฮะอย่างไรก็ดีในแง่ของงานการทำงานเนี่ยมันเกิดคอนฟ lict กันอยู่แล้วล่ะในฐานะของการออกแบบ process การทำงานแต่คนที่เป็นผู้นำจะทำยังไงให้ผู้จัดการของสองฝ่ายเนี่ยเดินไปในเป้าหมายเดียวกันให้ได้นั่นก็คือเรื่องของทีมที่เป็น inter team เลยนะฮะไม่ใช่ทีมของฝ่ายตัวเองเท่านั้นนะครับแต่เราจะต้อง build inter team ทั้งองค์กรให้เป็นทีมเดียวกันให้ได้คือไม่มีการ take side ผู้นำไปเชื่อมั่นในทีมอีกทีมนึงแล้วก็ปล่อยอีกทีมนึงทำงานไปตามยถากรรมแบบนี้ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นในบทบาทของคนที่เป็นผู้นำดังนั้นเรื่องของ teamwork หรือ team building จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในสภาพท่ามกลางความขัดแย้งที่มักจะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้นำมือดีๆเนี่ยจะสามารถทำให้ความขัดแย้งภายในองค์กรเนี่ยมันลดลงได้ด้วยแค่เพียงความเชื่อมั่นในตัวผู้นำที่มีต่อพนักงานทุกคนนะครับ คำถามก็คือแล้วทักษะพวกนี้มันจะเสริมสร้างให้ผู้จัดการที่ดีกลายเป็นผู้นำได้อย่างไรคำตอบก็คือมันไม่ใช่แค่เพียงการส่งไปฝึกอบรมหลักสูตร leadership ดีๆกลับมาเขาก็จะกลายเป็นผู้นำที่ดีได้คงไม่ใช่แค่นั้น ปัจจุบันนี้เรายอมรับกันแล้วนะครับว่าเรื่องของ leader เนี่ยมันคือพฤติกรรมที่เขาต้องแสดงออกให้กับพนักงานเห็นดังนั้นการที่คนคนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองได้จนกลายเป็นผู้นำที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยนะฮะเขาจะต้องอาศัยพลังกายพลังใจของเขาด้วยส่วนหนึ่งที่สูงมากที่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมบางอย่างหรืออุปนิสัยบางอย่างที่มันติดตัวเข้ามาตั้งแต่เด็กๆนะฮะจนกระทั่งโตขึ้นมาพอมาเป็นผู้นำเนี่ยต้องไปปรับปรุงนิสัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยซึ่งมันยากดังนั้นพลังกายพลังใจของเขาจะต้องมีเต็มที่มี passion ในแง่ของการเป็น leader อย่างเต็มที่ อันที่2ก็คือต้องมีโค้ช อันนี้เรียกว่าหลายๆองค์กรเนี่ยเขายืนยันมานะฮะว่าการที่เราจะเปลี่ยนร่างจาก good manager เป็น good leader เนี่ยด้วยตัวเองเนี่ยมันพอได้อยู่ คือไม่ได้บอกทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีโค้ชที่ดีมาคอยชี้ทาง มาคอย feedback มาคอยกระตุ้นนะฮะ มาคอยให้กำลังใจคนที่เป็นว่าที่ผู้นำเนี่ยเขาจะแปลงร่างจาก good manager ไปเป็น good leader ได้เร็วขึ้น ตัว speed มันจะดีขึ้น แทนที่จะลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง อย่างนั้นอาจจะช้าหน่อยสำหรับยุคนี้นะครับ ในอดีตอาจจะโอเคนะครับค่อยๆฝึก ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แต่ในยุคนี้ที่เราต้องการผลลัพธ์เร็วๆ บางครั้งเราอาจจะต้องอาศัยโค้ชนะฮะที่เรียกว่า executive coach หรือ leadership coach ก็ได้เข้ามาช่วยนะฮะในการของการพัฒนาจาก good manager มาเป็น good leader ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือคงต้องยอมรับฟัง feedback จากทีมงานจากพนักงานทุกคนในองค์กรว่าหลังจากที่เราเริ่มต้นมาเนี่ยเราเป็นยังไงต้องมีกระจกอะฮะสะท้อนกลับมาเพราะว่าเหนือกว่าผู้นำไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่กระจกที่ดีแล้วนะฮะถูกไหมฮะถ้าเรามองภาพผู้นำองค์กรเนี่ยเหนือกว่าเขาไปก็เป็นบอร์ด กรรมการบริษัท ซึ่งกรรมการบริษัทไม่ได้อยู่ทำงานกับ leader คนนี้ทุกวัน ดังนั้นอะไรดีอะไรไม่ดีบางครั้งกรรมการบริษัทมองไม่เห็นหรอกครับ ถูกไหมเพราะเขาเป็นบุคคลภายนอกส่วนหนึ่งอาจจะมีภายในส่วนหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่สามารถจะสะท้อนพฤติกรรมบางอย่างได้ ดังนั้นกระจกที่ดีที่สุดที่ผู้นำจะต้องมอง แล้วก็เปิดใจให้กว้างเพื่อให้เอาสิ่งที่สะท้อนกลับมาเนี่ยมาพัฒนาตัวเองก็คือ feedback ที่มาจากพนักงานของตัวเองนี่แหละ เราจะสามารถหยิบเอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาพัฒนามาวางแผนเพื่อดูว่าหลังจากที่เรามีโค้ชนะครับหลังจากที่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงจาก Manager มาเป็น Leader แล้วเนี่ย feedback ต่างๆที่เข้ามามัน ทำให้เรา รู้ว่าเราดีขึ้นไหม นะถ้าตรงไหนยังคงเป็นจุดบอดที่สำคัญแน่นอนเราคงไม่ไปโทษว่าเฮ้ยทำไม you มา blame ฉันสิ่งสำคัญคือผู้นำต้องเปิดใจแล้วก็บอกพยายามพิจารณาตัวเองว่าถ้าใช่แบบนั้นแน่นอนเราคงต้องรีบเอาจุดนั้นมาพัฒนาให้เร็ว เพื่อให้เราเป็นผู้นำที่ดีได้ในอนาคตนั่นเอง นี่คือแนวทางที่ฟังดูแล้วอาจจะง่ายนะครับ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยการเปลี่ยนจาก good manager มาเป็น good leader เนี่ยจะต้องอาศัยเวลาพอสมควร ดังนั้น ถ้าเรามีแผนที่จะพัฒนาผู้จัดการให้เป็นผู้นำในอนาคตนะครับ อย่างน้อยๆ มันไม่ใช่ปีเดียวอะนะฮะต้องวางแผนกันเยอะหน่อย ดังนั้น IDP ที่ท่านมีอยู่ในมือ มีเป็นเครื่องมือในการพัฒนาบุคลากรเนี่ยหยิบมันเอามาใช้นะในการพัฒนาผู้นำได้ด้วยนะครับ จะทำให้สามารถวางแผนพัฒนาพนักงานคนนั้นหรือ manager คนนั้นเนี่ยทีละ step ทีละ step ในแต่ละปีได้เลยนะแล้วก็มีการวางแผนให้โค้ชเข้ามาในจังหวะไหนแบบไหนเนี่ยแล้วก็ประเมินผลกันทุกๆ ปีหรือทุกๆระยะก็ได้นะ3 เดือนหรือ 6 เดือนก็ได้ครับ เราจะเห็นความคืบหน้าหรือความก้าวหน้าของการเปลี่ยนแปลงจาก Good Manager เป็น Good Leader อย่างชัดเจนมากขึ้น ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ